ไปติดตามเรื่องราวของเก๋ไก๋กับแบงค์ปีกันหน่อยครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าแบงค์ปีเนี่ยนะฮะได้มีการตัดสินใจก้าวออกจากแก๊ง SPD นั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการร่วมงานกับเก๋ไก๋ซึ่งเป็นงานแรกที่หลังจากออกจาก SPD แล้วนั่นเองเนี่ยเป็นการถ่ายโฆษณาสินค้านั่นเองฮะแล้วก็บางคนเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าเคมีลงตัวไม่ไหวเนี่ยก็เลยมีการจับจิ้นกันบ้างนะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยก็บอกว่าคู่แบงค์ปีกับเก๋ไก๋เนี่ยน่ารักนะฮะล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับคู่จิ้นเก๋ไก๋แบงค์ปีนั่นเองนะเพราะว่าแบงค์ปีกับเก๋ไก๋เนี่ยออกมาพูดแล้วนะครับว่าเป็นพี่น้องกันแบบล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุณผู้ชมด้านเก๋ไก๋เนี่ยก็ยืนยันแบบนี้ว่าโอ้โหเป็นพี่น้องกันจริงๆเนี่ยมันพัฒนาไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกนะด้านแบงค์ปีเองเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันนะบอกว่าเอาจริงๆก็สงสารพี่เก๋ไก๋เหมือนกันเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยนะครับคุณผู้ชมการพัฒนาไปมากกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากนอกจากนี้เนี่ยนะแบงค์ปีก็ยังบอกว่าเพ้อนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยบอกทุกคลิปว่าอันนี้คือเจ๊ของผมแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการยืนยันอีกแล้วครับว่าเก๋ไก๋เนี่ยคือโคตรสุดยอดเพื่อนของผมจริงๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดในครั้งนี้กันหน่อยนะครับว่ายืนยันโอ้โหคู่จิ้นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆและอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับแบงค์ปีกับเก๋ไก๋นั่นเองนะเป็นเพียงแค่การร่วมงานกันเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม
ไม่มีมีมีคนถาม
ที่จะบอกรักเอฟ ซี อืม
อันนี้ต้องบอกของกับทุกคนก่อนว่า มีคนถามว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ อันนี้บอกว่าเป็นเพื่อนแบบร้อนล้านล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โห โคตรสุดยอดเพื่อนอ่ะ
ร้อน
จริงๆใช่คือคือเอาง่ายๆผมเข้าใจเว้ยบางทีพูดอ่ะบางทีผมสงสารเก๋แบบเอ้ยอยู่ๆไปจับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ฮะ อ๋อมีจีนเหรอ
จีนนู่นนั่นนี่เพ้อไม่จริงคือเนี้ยเจ๊ผมผมบอกทุกคลิปว่าคนเนี้ยคือเจ๊ผม
อืม
นั่นแหละก็รู้สึกยินดีมากฮะ
เอ้ย